วันนี้อ้วนๆจะไปพบกับคุณหมอนะคะ วันนี้คุณหมอนัดนะ หมอนัดไปอัลตราซาวด์อีกรอบนึงนะคะ ว่าขนาดมดลูกจะลดตัวลงไหม เรารอไปดูผลกันเลยนะจ๊ะ อ้วนอ้วนอ้วน ไอหมู สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ติดตามนะคะ ยังไม่รู้ว่าน้องป่วยเป็นอะไรเนาะ น้องป่วยเป็นมดลูกอักเสบนะคะ เอออาการแรกที่ใหม่เจอเนาะก็น้องก็จะมี เมือกออกจากช่องคลอดน้องนะคะ ใหม่สังเกตมาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วก็ทักไปถาม กับคุณหมอในเพจนะคะ แล้วก็คุณหมอแจ้งมาบอกว่า เออ คุณหมอคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นมดลูกอักเสบให้พาไปพบแพทย์นะคะ เออใหม่ก็เลยพาไปนะคะ แล้วก็ตรวจแล้วก็พบเลยเนาะว่าเป็นมดลูกอักเสบ แต่ว่าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ เป็นช่วงแรกๆเลยยังไม่แรงมากนะคะ ไปไปตรวจแล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็น มดลูกของน้องมีการขยายตัวขึ้นนะคะ มีการขยายตัวใหญ่ใหญ่กว่าปกตินะคะ แล้วก็ คุณหมอให้ยามาทานหนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วก็นัดไปตรวจวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังพาอ้วนๆไปพบกับคุณหมออีกครั้งนะคะ ไปดูอาการนะคะ คุณหมอนัดนะคะ เราก็ มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าอาการของน้องจะดีขึ้นไหม ขนาดมดลูกจะ หดตัวลงไหม หนองในช่องคลอดจะลดลงไหม หรือว่ายังไงนะคะ สำหรับแพนด้านะคะ คุณหมอแจ้งมาว่า อาการของน้องยังไม่แรงมากเนาะ คุณหมอเลยให้ทานยา แต่ถ้า ในช่องคลอดมีหนองเยอะมีอะไรอย่างนี้ คุณหมอก็จะให้ผ่าตัดมดลูกนะคะ การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการผ่าตัดนะคะ ทุกคน ผ่าตัดเอามดลูกออกเนาะ ใหม่ก็ได้สอบถามคุณหมอแล้วนะคะว่า เออมดลูกอักเสบเกิดจากอะไร คุณหมอบอกว่าเวลา ช่วงน้องมีประจำเดือนหรือว่าน้องติดสัดอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงเวลาที่ปากมดลูกของน้องเปิดนะคะ ก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างนี้เข้าไปได้นะคะ เกิดจากการผสมพันธุ์อะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้เราก็มารอลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าอาการของแพนด้าจะดีขึ้นไหม แต่ใหม่ก็อยากให้ดีขึ้นนะ เพราะว่า ใหม่ไม่อยากผ่าตัดน้องเลย นี่น่าสงสาร ดูดี แต่เขาก็แบบไม่ไม่ได้ซึมไม่ได้อะไรนะคะทุกคน เพราะว่าเขากำลังเริ่ม น่าจะแบบ เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นเนาะ แต่ถ้าเป็นหนักๆมาก น่าจะซึมอะแต่ว่าอาการของน้องก็ไม่ได้ซึมไม่ได้อะไรก็ทานอาหารได้ปกปกตินะคะ อ้วน <coughs> อ้วน หลังจากที่ไปพบกับคุณหมอมาแล้วนะคะ ทุกคนคุณหมอแจ้งบอกว่าอาการของแพนด้าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีหนองในช่องคลอดแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีหนองในมดลูกแล้วเนาะแต่คุณหมอก็ให้ยามาทานแล้วก็นัดอีกทีหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพื่อดูอาการอีกรอบหนึ่งเนาะว่าหนองในมดลูกหมดไปหรือยังนะคะ หายสนิทหรือยังใหม่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องดีขึ้นน้องใหม่ก็ไม่ไม่ได้อยากผ่าตัดมดลูกน้องนะคะ อันนี้เขากลับมาอยู่บ้านอ่ะเขาก็ไม่ได้ซึมไม่ได้อะไรนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ซึมไม่ไม่ได้อะไร แต่เขาก็จะนอนถามว่านอนบ่อยไหมก็ไม่บ่อยเนาะเพราะว่าเขาก็นอนเป็นปกติอยู่แล้วเพราะหมายให้เขาอยู่ในกรงเนาะไม่ไม่ค่อยได้ปล่อยออกมา แต่ว่าช่วงนี้อ่ะน้องมีอาการแพ้แชมพูนะคะ หลังจากที่อาบน้ำให้ก็ เรียบร้อยค่ะ เป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้น เพราะว่า dalmatian นะคะ เป็น
สุนัขที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวหนังแพ้ง่ายนะคะ
ตอนนี้ก็ได้แชมพูตัวใหม่มาแล้วค่ะ คุณหมอให้จ่ายยาตัวใหม่มาให้เนาะตอนนี้ก็กำลังเริ่มรักษาผิวหนังด้วยนะคะ เป็นทั้งมดลูกอักเสบทั้งผิวหนังเลยนะคะ แต่ใหม่ก็จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดเนาะ เพราะว่าใหม่ก็รักเขามากๆเลยเนาะ ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรเลย แต่ เราก็ห้ามไม่ได้นะคะว่า เราว่าเราดูแลดีมาตลอดนั้นดูแลอย่างดี แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมาได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ใหม่กับแพนด้าด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ